ครูคะสวัสดีค่ะ คือว่าพวกหนูอะค่ะ เห็นดอกไม้เนี้ยค่ะ อยู่บนโต๊ะก็เลยอยากรู้ว่ามันทำยังไง เพราะมันสวยแล้วก็หอมมากเลย
โอเค
ครูช่วยไปสอนพวกหนูหน่อยได้ไหมคะ
โอเคได้ค่ะ
โอเค
เอ้าพวกมนต์ในควาย
มีเก้าอี้ให้ครูไหม
กูไม่ดี
นายพระ
ไอ้เรื่องคนมันไม่ใช่เลยเนี่ย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเค วันนี้นักเรียนนะคะ จะทำอะไรกันคะลูก
ดอกไม้
เพื่อนไหมให้นอนไว้ ดอกไม้จากไหนคะ
ดอกไม้จาก
เหมือนจะทำมาจากถุงน้ำยา
ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มตอนนี้เรามีวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ก็จะมีน้ำยา
น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ
ยาย่าครับ
แล้วก็อะไรคะ
ก็จะมี
ปอลาเทปใช่ไหมคะต่อไป
อันนี้เทปผ้า
กาวลายกาวสองหน้าแล้วอะไรคะ
แล้วก็
อันนี้มี
อะไรคะก้าน
ก้าน
ประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็กรรไกรแล้วก็มีอะไรคะถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนักเรียนอันนี้นักเรียนตัดมาแล้วนะคะ ซึ่งปกติมันจะต้องตัดสี่ด้านเนาะ
ใช่ครับ
นี่เราเริ่มเลยค่ะ เมื่อตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วให้นักเรียนพับแบบนี้นะคะกาวสองหน้าแปะเลยค่ะ ต้องแปะตรงไหนคะ โอเคแปะเลย
เราก็ต้องแปะเพื่อให้มันยึดติด
ถูกต้องใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ แล้วก็ดึงกาวออกค่ะลูกแกะกาวออกได้เลย
ใช่
มีเล็บ
เอาเลย
ไม่มีเล็บ ใครมีเล็บช่วยด้วย
ไม่มีอะไร
มีเล็บ ตัดมา
นี่
ออกไหม
เวฟเดี๋ยวดูอีกทีได้ไหม
ได้ไหม
เหมือนจะ
ไม่จะไม่ได้
เฮ้ย ประกบเลยค่ะ ครับโอเค
ครับ
แล้วก็ประกบตามอีกรอบหนึ่งค่ะเอาไว้เป็นการกั้นกาวสองหน้าค่ะ กาวสองหน้าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการตัดซอยนะคะ
ครูตัดส่วนเกินไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาว่ากัน ถ้าจะตัดส่วนเกินใช่ไหมคะตัดตรงนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะซอยนะคะซอยเล็กๆนะคะถ้าเกิดว่าซอยใหญ่อะก็จะใหญ่แต่ว่า ความถี่ของดอกไม้เราก็จะแบบบานขึ้นไปเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยว่ให้นักเรียนผัดกันซอยนะคะลองดู
ใช
ซอยทีละคนที่สองที่อะไรเงี้ยนะคะผัดกันนะทางนั้นนั่งเบียดกันเยอะไปหรือเปล่าคะดูขยับไปอีกนิดนึง
ซอยที
ถ่ายภาพนิ่งเพื่อนเป็นคนๆด้วยนะคะ
ซอย แฮทซอยทีนะ
ซอยให้ติดค่ะแสดงว่าไม่เคยทำใช่ไหมเนี่ยอันแรกทำมาได้ยังไงเล่ามาสิ ซอยให้ติดกับตัวสีอะไรคะสีขาว
ใช่
ถ้าซอยเสร็จแล้วเปลี่ยนเพื่อนซอยได้เลยค่ะโอเคลูก เสื้อหลุดเราอะวอกเกิลกระดุมคอเม็ดแรกติดให้ดี
แล้วก็
นักเรียนแต่ละกลุ่มอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะกับภาพนิ่งกิจกรรมที่ทำแต่ละอย่างอะ พวกเราทำกันเสร็จหมดยังคะสองดอก ทำกันแล้วยังสองดอกคนละสองดอกที่ถ่ายกับพ่อแม่ด้วยเนาะอะไรเงี้ยอย่าลืมกลับไปนะคะเพราะว่าเราจะต้องให้ผู้ปกครองนะคะอันนี้พวกเราทำไปมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะรู้หรือเปล่า
หนูถ่าย
เป็นการสร้างรายได้เสริม
สร้างรายได้เสริมให้กับ่เรานะคะวัสดุอันนี้เอาไปใช้ทำอะไรคะ
ใช ใช่ เอาไปขายเป็น
ขาย
เอาไปบริจาควัดได้
ดอกไม้ ใส่บาตรก็ได้
บริจาครักได้อะไรคะ
เป็นเครื่องประดับตกแต่ง
ตกแต่งที่ไหนคะตกแต่งบ้านนะคะ
บ้าน ตกแต่งบ้านรถ
ให้เป็นของขวัญ
ให้เป็นของขวัญของฝากนะคะ
เป็นคนก็ได้
แล้วช่องทางในการขายนี่คิดว่าขายทางไหนได้บ้างคะ
ช่องทางโซเชียล
ไลฟ์สด
เฟซบุ๊ก TikTok
ออนไลน์ Facebook TikTok
YouTube
YouTube
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นะคะแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนจะทำการขายยังไง
ต้อง
มีการวางแผน
มีการวางแผน
วางแผน
สร้าง account
เพื่อ
สร้าง account
เพื่อขาย
ตีตลาดก่อนใช่
เพื่อขายแล้วอะไรคะ
ต้องตีตลาดก่อน
ตีตลาดก่อนตียังไงคะ
ต้องหาสิ่งที่ผู้คน นิยมมากที่สุด
อ๋อคนที่นิยมมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเราจะของเราจะเป็นที่นิยมของผู้คนได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ
น่าจะได้ใช่ไหม
ทำการตลาดใน Facebook อะค่ะ คือมันจะมีฟังก์ชันเพื่อให้โปรโมทสินค้า ถ้าเกิดว่าเราทำเพจอะค่ะ จะมีขึ้นมาว่าคุณต้องการโปรโมทสินค้าไหม
อันนี้
ก็ยิง ad อะไรอย่างนี้ได้
ค่ะค่าใช้จ่ายแพงไหมคะ
ไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่า
ยังไม่เคยใช่ไหม
แต่ว่าเคยเห็น
อ๋อแล้วเคยอะไรนะใน TikTok เลยเคยปักตะกร้ากันไหมคะ
ผู้ติดตามหนูไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงก็1,000ใช่ไหมคะถึงจะปักตะกร้ากันได้ใช่ไหม แล้วบางคนแบบเหมือนเอาตะกร้าคนอื่นมา ที่ช่องเราแล้วสามารถรีวิวขายของได้นี่คือ
ฮะ
ได้
อะไร
อ่าใช่
ค่ะเป็นในหน้า TikTok
ใช่เคยทำไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะคะ
TikTok หนูเงียบมากเลย
เออ เออ
ตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนของการ
ใช่
ประดิษฐ์เบื้องต้นนะคะซึ่งต้นทุนของเราเนี่ยเราซื้อก้านประดิษฐ์มากี่บาทคะลูก
นี่แหละค่ะ
หลายบาท
3 บาท2 บาท2 บาทละกันนะคะ กาวสองหน้าประมาณเท่าไหร่คะ25ไหมหรือ30
30
30แล้ว วอลเทปนะคะ
30
30 กว่าบาท35นะคะก็จะเป็นราคาที่มีต้นทุนทั้งหมดเลยแต่ว่าวัสดุของเราคือน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่คือฟรีใช่ไหมคะ
ใช
ฟรี่เนาะแล้วก็คือถ้าเรามาทอนเป็นเพราะว่าหนึ่งอันไม่ได้ใช้หมด ใช่ไหมคะวัสดุเราอะคือใช้หมดแค่ก้านอย่างเดียวเท่านั้นนะคะส่วนกาวสองหน้าหรือวอลเทปเราใช้ไม่หมดดังนั้นเราก็จะได้ต้นทุนประมาณอันละ3 ถึง 4 บาท
ใช
เวลาเราขายนักเรียนคิดว่านักเรียนจะขายกี่
่
ยี่เวแทน
บาทคะ
ขาย5 บาทก็พอครับ
5 บาทก็ได้กำไรบาทหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
หรือขาย6 บาท7 บาท3 อัน 20อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นราคาที่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองดูหรือขายอันละ10 บาทก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการคิดต้นทุนคร่าวๆในการวางแผนการทำธุรกิจดังนั้นอันนี้นักเรียนเพิ่งเริ่มต้นการลงมือประดิษฐ์ชิ้นงานประดิษฐ์สินค้าเหมือนเราเป็นผู้ผลิตสินค้าคนหนึ่งนะคะรายหนึ่งแล้วต่อไปในข้างหน้าเนี่ยเรารู้แล้ววิธีการประดิษฐ์เรารู้แล้ววิธีการที่เราจะคำนวณต้นทุนรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นยังไงเมื่อเราเอาไปจำหน่ายได้เรามีโปรไฟล์ของการขายสินค้าดังนั้นเมื่อเราขายสินค้าได้เนี่ยก็จะส่งผลให้เราสามารถมีอาชีพของเราเองแล้วก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ
มีผม
การขายสินค้ามีทั้งกำไรและอะไร
ขาดทุน
ครับผมใช
ขาดทุนนะคะ
่
แต่ในส่วนของกำไรและขาดทุนแล้วแสดงว่าเราต้องรู้ต้นทุนในการผลิตด้วยเราถึงจะรู้ว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนแล้วเวลาที่เราขายสินค้าเหมือนที่หนูบอกว่าเราจะต้องมีการวางแผนการตลาดถามว่าวางแผนยังไงเราต้องดูว่ามีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเป็นใครบ้างกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนเด็กเล็กหรือเด็กโตหรือผู้ใหญ่หรือสมมติว่าเราอยากขายสินค้าให้เด็กคนนี้ชอบมากเลยแต่ว่าเด็กมีกำลังในการซื้อไหมคะ ไม่มีดังนั้นก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ครอบจิตใจของผู้ปกครองของเด็กด้วยเพื่อให้เกิดการคาดหวังว่าเราต้องได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าขายให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่ต้องการซื้อสินค้านั้นขายได้ไหมไม่ได้นะคะ
ขาย
ดังนั้นเราก็ต้องดูให้ครบถ้วนกระบวนการในการของแหล่งลูกค้าหรือว่าตลาดเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะวันนี้เป็นไงคะเรียนรู้เรื่องการตลาดหรือยัง
ยังไงให้ทุกคน เรียนรู้แล้วครับ
เรียนรู้แล้วเนาะแล้วสามารถไปต่อยอดทำธุรกิจได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ได้เนาะทีเนี้ยตอนเนี้ยเรากำลังประดิษฐ์กันนะคะซึ่งอันนี้เราต้องกดอัดไปนะคะนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนบีบ พันแล้วบีบไปเรื่อยๆนะคะให้แน่นๆ คนเดียวก็ได้ค่ะหรือหลายคนก็ได้ทำได้เลย นี่นะคือช่องทางของเรารู้แล้วนะคะวิธีการรู้แล้วว่าทำยังไงต่อไปนักเรียนในอนาคตข้างหน้านักเรียนอาจจะได้เป็นนักธุรกิจก็ได้แต่ตอนนี้คือเรายังมองไม่เห็นช่องทางก็คืออันนี้จะเป็นล็อตแรกหรือว่าเริ่มต้นอย่างสมมติว่าจะต่อไปเนี่ยเราต้องไปไลฟ์สดใช่ไหมคะเราก็จะมีการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมากขึ้นถ้าเรารู้จักการไลฟ์สดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยไลฟ์เราไม่เคยทำเราก็ทำอะไรไม่ได้เราจะไม่กล้าเลยทั้งสิ้นนะคะแต่บางคนแล้วเฮ้ยอายเขินเดี๋ยวหน้าหนูยังไม่สวยพอหน้าหนูยังไม่หล่อพอไม่น่ารักพออะไรเงี้ยเราไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าบางทีคนเราก็ชอบสิ่งที่มันแปลกขึ้นมา
ใช่ ใช่
เหมือนว่าไอ้เราเป็นคนหน้าแปลกหรือเปล่าอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งนักเรียนจะดูร่องรอยนะคะว่าวันนี้เราเคยทำคลิปวิดีโอเนี้ยมาหนึ่งคลิปแล้ว แล้วต่อไปเราไปดูซิว่าเราไปรีวิวเวลาเราโตเป็นสาวโตเป็นหนุ่มขึ้นหน้าตาเราเปลี่ยนไปอาจจะเกิดจากการทำศัลยกรรมก็ได้อ่ะมันเปลี่ยนหรือว่าอาจจะเกิดจากว่าเราพัฒนาการด้วยเราเป็นหนุ่มเป็นสาวโตขึ้นเรื่อยๆผิวพรรณเราสวยขึ้นดังนั้นเราก็จะมาเทียบกับหน้าเดิมสมมติว่าเราอยากรีวิวสินค้าที่เป็นอะไรคะครีมที่ทำให้ตัวขาวหรือหน้าขาวเราก็มาดูหน้ากันโอ้โหดำมากแล้วพอเราไปเทียบกันเฮ้ยมันผ่านมาแล้วตอนเด็กๆเราเป็นคนผิวคล้ำนะพอโตขึ้นเราขาวจากการใช้ผลิตภัณฑ์นี้เห็นไหมคะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงของรีวิวของเราได้ดังนั้นคือนักเรียนไม่ต้องกลัวว่าการถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปเก็บไว้เนี่ยมันจะเป็นแบบดาบสองคมให้เราคือมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนั่นเองโอเคไหมคะวันนี้ครูแนะนำเรื่องการทำผลิตสินค้าให้เราแล้วนะคะแล้วนี่มีอันหนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะก็ใช้กี่อันคะตัดไปค่ะ ใช้กี่อันคะ2 อันนะคะอันนี้เล็กไปลองทำอีกอันนะ มาขอ ลงค่ะกาสองหน้า ใครตัดเร็วบ้าง หรือไม่มีใครตัดเร็วเลย
ไม่ใช่หนู หนูพันได้เลยไหมคะ
ยัง เดี๋ยวให้ใช้2 อันเพราะว่ามันเล็กเกินไป
ยุทธศาสตร์อันยิ่งใหญ่ความมั่นใจหลุดลง
เป็นไรก็ตาม
มือเราจะเสีย
มีใครตัดเร็วบ้างไหมคะหรือไม่มีเมื่อกี้ใครตัดเร็วสุด มีป่ะ ไม่รู้จะไม่ได้ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีความชำนาญมากขึ้นนะคะมันก็จะใช้เวลาเร็วในการผลิตดังนั้นนักเรียนดูนะคะกระบวนการผลิตถ้าเกิดว่าเราทำได้ช้า ช่องทางในการได้รับเงินเราก็จะช้าลงไหมคะเพราะว่าสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์เรามีไม่เพียงพอจากลูก่ค้านะคะเพราะว่าบางทีเราจะต้องจ้างแรงงานหรือว่าคนที่มาช่วยงานที่มีทักษะในกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็เราอาจจะต้องมีในเรื่องของเบี้ยอะไรด้วย
ใช
เบี้ยขยันหรือว่าโบนัสให้กับคนที่ทำงานได้ค่อนข้างดีนะคะหรือว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานถ้าเกิดว่าเราเจอคนทำงานใหม่ๆที่เขายังทำงานไม่เป็นหรือว่าทำงานช้าเนี่ยเราก็ต้องมีการฝึกทักษะเพิ่มเติมให้เขาแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้เขาอาจจะเป็นในเรื่องของโบนัสนะคะหรือค่าตอบแทนพิเศษนะคะเพื่อให้เกิดการกระตุ้นให้คนทำงานของเราเนี่ยหรือว่าพนักงานในบริษัทของเราเนี่ยค่ะเขาสนใจที่จะทำสินค้าให้ดีขึ้นและเร็วขึ้นเพื่อที่องค์กรของเราเนี่ยจะได้มีเงินหรือว่ารายได้ที่เร็วขึ้นเมื่อกี้นี้เราตัดไวไหมคะ
ไว
ไวเกินไปนะคะถือว่าไวนะคะอันนี้เดี๋ยวให้คนพันใครเป็นคนม้วนเมื่อกี้
ไว
ถูกป่ะม้วนต่อเลย
ก็ไหนเขา
เอาทำแบบ
ทำอันนี้เหรอคะ
ใช่ถ้าทำอันเดิมทำอันเดิมไม่อันเดิมอันเดิม เราจะทำเป็นสองชั้นนะคะแกะได้
ให้
เราจะทำเป็นสองชั้นนะคะ เพราะว่าถ้าชั้นเดียวนี่คือเป็นยังไงคะสินค้ามันยังเล็กอยู่แล้วมันดูไม่
มันจะเล็กไป
มันจะเล็กเกิน
สวยนะคะ มันดูแบบว่าเหมือนผลิตภัณฑ์เราดูไม่อลังการดูแบบว่าน่าจะขายแค่2 บาท
เหมือนดอกไม้ในถังส้ม ที่วัดเลย
ใช่เหมือนไหมคะเหมือนนะเพราะว่ากฐินพระป่าเนาะแต่ทีเนี้ยช่วงเนี้ยวิกฤตของวัดต่างๆค่อนข้างจะรุนแรงนิดหนึ่งนะคะ
เป๊ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเวลาเราที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ดูตามกำลังทรัพย์ของเราด้วย ช่วงนี้เราก็จะมีอะไรกันคะพระป่าโรงเรียนเนาะอันนี้คือสร้างประโยชน์ให้โรงเรียนได้จริงไหมคะจริงนะคะ เพราะว่าจะมาสร้างทางเดินหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรานะคะ โอเค ไปเลย เพราะว่าพระป่าก็ต้องดูจุดประสงค์ในการใช้เงินของแต่ละแหล่งด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถเพื่อนบอกว่าไปอยู่ในถังส้มได้นะคะ เป็นพระป่ากฐินพระป่าได้นะคะ อันนี้ก็คือทำคล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าทีนี้เขาจะเป็นไม้เสียบใช่ไหมแล้วเงินปักไว้นะคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องพลิกแพลงของเราไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เอาไว้ประดับตกแต่งบ้านก่อนเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเตรียมกาวสองหน้าพอละเทปค่ะ เดี๋ยวใครจะเป็นคนพันพอละเทปนักเรียนดูสังเกตพอละเทปเนี่ยสามารถดึงได้นะคะลูกดึงตรงเนี้ยช่วงที่เขาแปะมาเนี่ยมันคือกาวนะคะ แล้วมันยืดได้นะคะ เวลาพันนักเรียนก็ต้องพันแบบยืดๆไม่ใช่ว่าดึงแรงเดี๋ยวมันก็จะขาดนะคะ เริ่มสวยขึ้นยัง แสดงว่าสองอันสวยไหมคะครูตอนแรกครูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ปกครองบางคนทำช่วยลูกมาทำได้สวยมากเขาทำกี่รอบสองรอบอันนี้หลุดไหมคะ
สวย
ไม่หลุด
ไม่เลย
ไม่หลุดแสดงว่าเกิดความแข็งแรงไหมแข็งแรงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้โอเค ขายใกล้เคียงกันไหมคะ สวยขึ้นมาแล้ว จากที่ตอนแรกคิดว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันเล็กเกินไปนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวต้องพันขึ้นไป โอเค วันนี้นักเรียนได้รับความรู้ไหมคะลูก
ได้รับครับ
ได้ ค่ะ
รับความรู้เรื่องอะไรไปบ้าง
การสร้างรายได้ครับ
การสร้างรายได้
การสร้างรายได้นะคะ
เกี่ยวกับการตลาด
การตลาดแล้วก็การเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการในอนาคตนะคะ เราจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะคะ ต่อไปถึงแม้ว่าหนึ่งเราอาจจะทำงานราชการก็ได้แต่ว่าในงานราชการของเราเนี่ยสามารถปลีกตัวไปทำงานธุรกิจได้แต่อย่าให้เสียเวลาราชการเข้าใจไหมคะอันนี้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เราทำงานราชการเราก็ทำธุรกิจเพียว แต่นักเรียนก็ต้องดูสภาพตลาดด้วย สภาพแวดล้อมเศรษฐกิจด้วยว่ามันจะสามารถคงอยู่ตลอดไปไหมแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเทศกาลโควิดที่เกิดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทศกาลไปแล้ว คนที่มีรายได้นะคะถ้าไม่เป็นข้าราชการเนี่ยคือค่อนข้างจะหารายได้ยากมากแต่ถ้าเป็นนักดนตรีเขาไม่ให้เล่นเลยใช่ไหมคะดังนั้นรายได้ของพวกนั้นมีไหมไม่มีแล้วระยะเวลาเกือบปีหรือ2 ปีในการเป็นโควิด ดังนั้นถ้านักเรียนเลือกการทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนักเรียนต้องดูจังหวะด้วย ถ้าหนูว่าหนูขายอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นแบบระบบธุรกิจอื่นๆที่มันสามารถกระจายสินค้าได้มันไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าหนูเป็นนักดนตรีนักแสดงหนูสามารถแสดงหนังร่วมกับผู้อื่นได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นมันก็จะขาดรายได้ไปส่วนหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นหนูต้องเลือกอาชีพที่มั่นคงก่อนแล้วก็สามารถทำธุรกิจประกอบไปด้วยเข้าใจยังคะโอเคสำหรับวันนี้คุณแนะนำพวกเราเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้
อะไรได้วะ
ไม่อัดคลิปให้เขา เฮ้ยอะไรเนี่ยแม่มเดินชนทำไมวะเนี่ย อันนี้8กับ4 -8กับ -4
3 ดอก 15นะคะทุกคนหอมมากเลยค่ะหอมนะคะเอาไปขอแฟนแต่งงานได้นะคะทุกคน
เอาไปขอแต่งงานได้นะครับ
เนี่ยค่ะ
จัดโปรนะคะมี
นะครับ
ดอกใหญ่ดอกละ10 บาทดอกเล็กดอกละ5 บาทนะคะโปรซื้อ3แถม1นะคะ
โป 3 in 1 ครับ 3 in 1 ครับ 3 in 1 3 in 1
นักเรียนให้ครบทุกคนเลยนะคะ ขายอะไรยังไงบอกเพื่อนด้วย
ขายดอกไม้นางเทียมมาพนุ่งนะคะ
นี่ค่ะทุกคนก็มีไม่เยอะค่ะ
ดอกแถม1 ดอก
นี่ค่ะรีบซื้อนะคะทุกคนสินค้ามีจำนวนจำกัด
ครับซื้อ5 ดอกแถม1 ดอกนะคะ
เนี่ยค่ะคือคนที่สองเราทำเอง
โอเคน้ำยา
สวยมากเลยค่ะ
นี่ให้นักเรียนมาฝึกไลฟ์สด
นี่ดูใกล้ๆนี่ดูใกล้ๆสวยไหม
ขายต่อไปนะคะ อ๋อที่ประมาณ
ไลฟ์จะฟิว
ใครไม่ซื้อฉันแช่
ใครไม่ซื้อเอาไปเฮ้ยมันหมุนกล่อง กดอันสามนี่เป็นไง
เฮ้ย
นี่ค่ะทุกคนดอกละเท่าไหร่คะ
อันนี้ดอกละ10 บาท
ใหญ่
นี่นะคะมีคนซื้อแล้ว1 ดอกนะคะ
นี่ค่ะ
ดอกเนี่ย
รีบซื้อนะคะสินค้า
ซื้อนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
ใครซื้อ5 ดอกได้เกรด4
มีดอกทองไหมคะเดี๋ยวไปหาดอกทองให้นะคะ
มันก็อาจจะมีนะคะขนาดนี้ เอา
เข้ามาที่หน้าจอเหี้ยจะทำไอ้เหี้ย ครูครับหาหน่อยค่ะ มีดอกทองไหมครับ
นี่นะคะ
เอาไหมดอกนาดอกนาครับเอาไหมนาครับ
นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่ถามว่ามีดอกทองไหมมีนะคะ ดอกไม้สีทอง
โอ้ยขากูจะลงเก้าอี้แล้ว
มากเลยค่ะ
มีดอกคมไหม ดอกทองครับ ปุ๊ก โวยไฟกับอีปุ๊ก
ซื้อหนึ่งดอกค่ะได้ค่ะซื้อหนึ่งดอกแถมแม่ค้านะคะเพราะแม่ค้าสวยมาก
ใช่ครับ
สวยมาดามมาเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนสวยมาก ขอได้
อ๋อเออนี่ยก ใครเพราะวะ บายไข่
บ๊ายบายนะคะทุกคน